สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะชาวอ้อยคั้นน้ำนะครับ สายหวานทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในแปลงนี้นะครับ ซึ่ง เป็นแปลงที่ นะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่ง ปลูกนะครับเพิ่งปลูก แล้วก็ยังปลูกไม่เสร็จนะครับ เป็นแปลงที่ อยู่ในโครงการนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ทำโครงการขึ้นมาก็คือโครงการ อ้อยคั้นน้ำ100 ไร่ <laughs> นะครับ ก็โครงการนี้จัดทำมาเพื่ออะไรนะครับ ก็คือ ตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่า อ้อยคั้นน้ำ ก็คือเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆนะครับ ตอนนี้ซึ่งแต่ละปีนะครับ ผลผลิตออกมาเนี่ยก็ ไม่พอนะครับ คือไม่พอกับความต้องการของตลาดนะครับ เพราะว่า ในแต่ละปีเนี่ยอ้อยก็จะขาดตลาดนะครับ ไม่พอใช้กัน ในแต่ละปีนะครับ ผมก็เลย รวบรวมสมัครพรรคพวกนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องที่ รักในการปลูกอ้อยนะครับ ซึ่ง บริเวณนี้นะครับก็เป็น สวนยางเก่านะครับ สวนยางเก่าแต่ก็ได้ตัดขายไป ขายไม้ ไป หลายปีแล้วนะครับ ก็ 7-8 ปีแล้วนะครับ ก็ กลายเป็นป่า มันก็กลายเป็นป่า ทีนี้ก็ มาปรับปรุงพื้นที่นะครับ ตอนนี้ปรับปรุงพื้นที่ก็ เป็นพื้นที่ที่ตรงนี้ก็7 ไร่ด้วยกัน นะครับ ก็ เปลี่ยนจากพื้นที่เก่าสวนยางพารานะครับ ก็ มาปลูกอ้อยคั้นน้ำแทนนะครับ ซึ่ง นะครับ ปลูกเป็น ทำเป็นร่องนะครับ อันนี้ก็คือทำเป็นร่องนะครับ ก็คือใช้รถไถ นะครับ ไถผาน7นะครับ แล้วก็ มาลงทำร่องด้วยผาน3นะครับ เพื่อให้ร่อง มีความลึก ให้ร่องมีความลึกโดยประมาณนะครับ เพราะว่า ถ้าเราปลูกระบบร่องนะครับ ก็คือถ้า ร่องไม่ลึก ก็ อนาคตก็ จะมีปัญหาในเรื่องอ้อยล้มนะครับ ก็เลย ชักร่อง นะครับ ชักร่องแบบลึกหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ผาน3ก็ ลึกพอประมาณ นะครับ ทีนี้ ก็ปลูกเสร็จไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็คือบางส่วนแล้วแต่ก็คงจะใช้เวลาปลูกกัน นะครับ ก็คงจะหลายวันนะครับกว่าจะเสร็จในพื้นที่7ไร่ นะครับเพราะว่าปลูกกันไปเรื่อยๆนะครับปลูกกันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนะครับ ในบริเวณแถวนี้นะครับที่นี่ก็7ไร่7ไร่แล้วก็ สมัครพรรคพวกตอนนี้ก็มีก็อยู่ประมาณสัก 30-40 ไร่นะครับก็ ยังไม่ครบ100 ไร่แต่ก็ ผมก็พยายามนะครับตอนนี้ก็พยายามรวบรวมสมัครพรรคพวก ทำให้ได้ประมาณ100 ไร่นะครับเพื่อรองรับการต้องการของตลาดนะครับซึ่งในแต่ละปี ก็จะมีความต้องการเยอะมากนะครับเพราะว่า ยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้นะครับ ในหลายๆพื้นที่นะครับ ก็คือนอกจากว่า เราปลูก อ้อยคั้นน้ำขายเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าได้ ซื้อไปคั้นน้ำขายกันแล้วนะครับตอนนี้ก็พอดีมันยังมีธุรกิจตัวใหม่ขึ้นมาอีกก็คือ ทางที่ว่า สุราพื้นบ้านนะครับคนที่ผลิตสุราพื้นบ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายๆพื้นที่ก็ ตอนนี้เขาอนุญาตนะครับก็คือเปิดให้ขออนุญาตทำสุราพื้นบ้านกันได้ ก็เลย นะครับคนที่ เคยใช้น้ำตาลโตนดนะครับหรือว่าน้ำตาลทราย เนี่ยนะครับตอนนี้ก็เขาก็หันมาใช้ น้ำอ้อย นะครับ น้ำอ้อยแทนกันก็หลายๆเจ้าหลายๆพื้นที่นะครับก็มาใช้แทน น้ำตาลโตนดนะครับเพราะว่า คือไอ้น้ำตาลโตนดเนี่ยมันหายากนะครับ ช่วงนี้หายากแล้วก็บางที่เนี่ยก็ เขาไปซื้อมาก็จะเป็นน้ำตาลปลอมก็มีก็คือใช้กากน้ำตาลมาแทนน้ำตาลโตนดนะครับซึ่งมันก็ ไม่อร่อยนะครับเพราะมันเป็นกากน้ำตาล คนก็เลย นะครับก็หลายๆที่ก็หันมาใช้อ้อยคั้นน้ำแทนนะครับเพราะว่าใช้แล้วมันก็จะหอม นะครับรสชาติหอมอร่อย นะครับก็เลย มีแรงซื้อสองแรงบวกนะครับก็คือ คนที่ซื้อพาไปคั้นน้ำ แล้วก็ ยังซื้อไปทำ สุราพื้นบ้านกันอีกนะครับก็ ต้องอาศัยอ้อยคั้นน้ำทีนี้ปริมาณที่มีอยู่ ตอนนี้ในภาคใต้บ้านเรานะครับมันก็ไม่พอกันนะครับก็คือไม่พอกัน ก็เลย นะครับรวบรวมสมัครพรรคพวกกันก็เพื่อขยายพื้นที่ นะครับ ให้มีเยอะๆให้พอกับความต้องการของตลาดนะครับ ทีนี้ก็ นะครับ นี่ก็วางระบบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับวางระบบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นระบบ เป็นสายน้ำพุ่งนะครับ สายน้ำพุ่ง ก็คือ เวลาเราลดทีหนึ่งนะครับเราก็ไม่ต้องเสียเวลาเพราะว่า เวลาเราเปิด1สายนะครับเนี่ยมันก็จะลดได้2ร่องด้วยกันนะครับคือซ้ายขวาน้ำก็จะพุ่งออกข้าง นะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นระบบ สาย นะครับสายน้ำพุ่ง อันนี้สายน้ำพุ่งนี้ก็เหมาะสำหรับที่ว่า เราปลูกเป็นร่องแบบนี้ครับ ก็คือมันจะเหมาะ นะครับเพราะว่า ปริมาณเยอะๆบางครั้งถ้าใช้ระบบน้ำแบบอื่นเนี่ยก็ อาจจะลำบากหน่อยนะครับ อาจจะลำบากแต่ทีนี้ถ้าเราใช้ระบบ เนี่ยครับคือใช้ระบบน้ำพุ่งแบบเนี้ย เราก็สามารถเปิดทีหนึ่งนะครับพอเราเดินเครื่องเนี่ยเราก็ สามารถเปิดได้ทีหนึ่งก็เป็น 10เป็น10เป็น20เส้นนะครับ น้ำก็จะพุ่ง นะครับ เราก็ไม่ต้องใช้เวลาที่จะชักน้ำกันนานนะครับก็ใช้เวลาไม่นาน ในแต่ละร่องนะครับในแต่ละแถวเนี่ยเพราะว่ามันได้ทีหนึ่ง นะครับเราก็เปิดทีหนึ่งก๊อกอย่างก๊อกซ้ายฝาแบบนี้นะครับเราก็เปิดทีหนึ่งก็ประมาณ10คู่ นะครับ10คู่เราก็ มันก็ย่นระยะเวลาในการ ให้น้ำอ้อยไปได้เยอะนะครับได้เยอะ แต่ว่า นะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียอยู่นิดหนึ่งนะครับก็คือ การใช้ระบบน้ำพุ่งนี้ก็อาจจะ ไม่ได้งามแต่อ้อยนะครับหญ้าก็อาจจะงามด้วย <laughs> แต่ทีนี้ก็ ต้องหาวิธีจัดการกับเรื่องหญ้านะครับเพราะเวลาเรารดน้ำเนี่ย มันก็ได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งอ้อยได้ทั้งหญ้าหญ้าก็อาจจะขึ้นเร็ว นะครับ แต่ว่า ก็ต้องหาวิธีนะครับก็ต้องหาวิธีกำจัดหญ้า นะครับ ตอนนี้ก็แปลงนี้นะครับก็ปลูกได้ไปก็ประมาณ สัก 3-4 ไร่ได้แล้วฮะก็ประมาณ 3-4 ไร่ได้แล้วนะครับก็ น่าจะใช้เวลา สัก รวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดน่าจะประมาณ1 เดือนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ปลูกมาก็10 กว่าวันแล้วนะครับเพราะว่าปลูกกันเรื่อยๆวันหนึ่งก็ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง นะครับที่ใช้เวลาในการปลูก เพราะว่าพอดีมันก็มาเข้าช่วงนะครับก็คือเข้าช่วงจังหวะที่ว่า ตอนนี้หาท่อนพันธุ์อ้อยก็หายากนิดหนึ่งนะครับหายากนิดหนึ่ง ก็เลย ปลูก แบบประหยัดนะครับ ปลูกแบบประหยัดท่อนพันธุ์นะครับก็คือ อ้อยเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆดูว่า อันนี้คืออ้อยที่ว่าเพาะไว้นะครับเพาะชำไว้นะครับ ปลูก ไม่ได้ใส่หลายท่อนนะครับไม่ได้ใส่หลายท่อนแล้วก็ไม่ได้ใส่หลายต้นก็คือ ในแต่ละหลุมนะครับ เราก็ลงต้นแม่ต้นพันธุ์เป็นแค่ต้นเดียวนะครับ อ้อยที่ได้เพาะ ชำไว้นะครับเราก็ลงแค่ต้นเดียวนะครับก็เพื่อประหยัดสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าเวลาใช้พื้นที่มากๆนะครับก็ ต้องใช้ท่อนพันธุ์มาก ก็เลยต้องเปลี่ยนแบบ ประหยัด นะครับปลูกกันแบบประหยัด ปลูก1กอ1ต้นนะครับก็คือระยะห่าง นะครับ ก็ระหว่างต้นเนี่ยก็คือ ใช้1เมตรนะครับให้ห่างกัน1เมตร นะครับในหนึ่งต้นเนี่ยห่างกัน1เมตร นะครับ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะถามว่า ปลูกต้นเดียวแบบนี้ มันจะได้ลำเยอะหรือเปล่า มันจะแตกกอหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ปลูกหนึ่งต้นแบบนี้นะครับ เราก็ถ้ามันถึงน้ำถึงปุ๋ยนะครับ ในกอแบบนี้นะครับในหนึ่งต้นแบบนี้นะครับมันก็จะแตกกอออกมาเยอะแหละครับออกมาเยอะไม่ต้องห่วงเลยปลูกหนึ่งต้นมันก็ แตกกอขึ้นมาเยอะอยู่แล้วนะครับ มันเป็นธรรมชาติของอ้อยอยู่แล้วนะครับปลูกไปแล้วมันก็ต้องแตกกอนะครับ มันก็ต้องแตกกอเป็นของ ธรรมชาติของเขาอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวว่า ลงต้นพันธุ์แค่ต้นเดียว แล้วเราจะไม่ได้ลำนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ประมาณเดือน กว่าๆนะครับมันก็จะเริ่ม แตกหน่อออกมานะครับถ้า เรา ดูแลนะครับก็คือเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ย นะครับให้เขาได้ กินเต็มที่นะครับก็มันก็จะแตกกอขึ้นมาไม่ต้องห่วงครับกอหนึ่งก็10 กว่าลำอยู่แล้วนะครับ10 กว่าลำสบายๆนะครับ อันนี้ปลูกเป็นแบบต้นเดียวทั้งนั้นเลยนะครับนี่ต้นเดียว นะครับ เพราะว่ามันใช้ท่อนพันธุ์เยอะนะครับถ้าเราจะปลูกแบบหลายต้นหรือว่าหลายท่อนพันธุ์ มันก็จะใช้ท่อนพันธุ์เยอะเพราะฉะนั้นทำแบบประหยัดแต่ว่า ให้ได้ผล นะครับให้ได้ผล อันนี้ตอนนี้ เจ้าของ นะครับเจ้าของไร่ซึ่งอนาคตจะร่ำรวย <laughs> อนาคตนี้ร่ำรวยเพราะว่า แน่นอนฮะต่อไปก็จะมีกินมีใช้ มี <laughs> เกียรติมีศักดิ์ศรี สวัสดีครับตอนนี้ทำอะไรครับเจ้าของครับ
ครับ ตอนนี้ก็ปลูกข้าวโพดครับข้าวโพด
ปลูกข้าวโพดใช่ไหมฮะ
ปลูกข้าวโพดเสริมใน ร่องอ้อยครับระหว่างต้น
ปลูกข้าวโพด
ครับ
ระหว่างกออ้อยใช่ไหมครับ
ระหว่างกออ้อย
เพื่อ
เพื่อ จะได้ ก็เรียกอะไร
มีรายได้ก่อน
มีรายได้มีรายได้มีรายได้หารายได้
มีรายได้ก่อนที่
กว่าอ้อยจะขายได้
กว่าอ้อยจะโตนะครับ
ครับ
ก็คือเราก็ นะครับ เนี่ยครับสำหรับเพื่อนๆถ้ามีเวลา ว่างพอนะครับถ้ามีเวลาว่างพอ เนี่ยครับใช้ระบบแบบนี้ก็คือ ตอนอ้อยเล็กๆแบบนี้นะครับ อ้อยเล็กๆเราเพิ่งปลูกเสร็จใหม่ๆเนี่ย เราก็ สามารถปลูกข้าวโพด เสริมได้เลยนะครับปลูกข้าวโพดเสริมได้เลยเพราะว่า ข้าวโพดมันไม่กี่วันนะครับมันก็โต นะครับเราก็จะได้ขายข้าวโพดก่อนนะครับ เพราะว่าอ้อยยังไงเราก็ใช้เวลา 8-9 เดือนนะครับ9 เดือนอย่างต่ำกว่าเราจะได้ขายนะครับเพราะฉะนั้น ที่ผมเคยทำมานะครับก็คือก่อนที่อ้อยจะโตนะครับ ก่อนที่เราจะได้ขายอ้อยเนี่ย เราสามารถปลูกข้าวโพดได้2รุ่นนะครับ ได้ขายข้าวโพดก่อน2รุ่น นะครับเพื่อเป็นรายได้เสริม แต่รายได้เสริมจากการขายข้าวโพดนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับเพื่อนๆครับ ยิ่งปลูก หลายๆไร่แบบนี้นะครับมันก็ได้เยอะนะครับ ทีนี้การปลูกนะครับ ก็ อาจจะนะครับเพื่อนๆสงสัยปลูกยังไง <laughs> ก็คือ เราปลูกในร่องเดียวกันนะครับร่องเดียวกันกับอ้อยเลยนะครับ ปลูกในแถวเดียวกัน กับอ้อย เพราะอะไร เพราะว่า เมื่ออ้อยกับข้าวโพดอยู่ร่องเดียวกันนะครับนี่ข้าวโพดจะไม่ได้ปลูกข้างบนนะครับไม่ได้ปลูกบนร่องคือปลูกในร่องเลยปลูกในร่องอ้อยเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเวลาเราให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ก็คือมันก็จะได้ กิน
2 in 1 2 in 1
2 in 1 ก็คือปุ๋ย เวลาเราให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับอ้อยก็ได้ปุ๋ย ข้าวโพดก็ได้ปุ๋ย นะครับมันก็จะได้ไปพร้อมๆกันนะครับเราก็ไม่ต้องเปลืองปุ๋ย นะครับไม่ต้องเปลืองปุ๋ยไม่ต้องเปลืองน้ำที่ไปลดกันคนละร่องนะครับ ให้ปลูกอยู่ร่องเดียวกันนะครับ ก็ประมาณ2รุ่น2รุ่นนะครับกว่า อ้อยเริ่มโตคือพออ้อยโตแล้วก็ ข้าวโพดเราก็ปลูกไม่ได้แต่ตอนเล็กๆแบบนี้นะครับถ้า เพื่อนๆมีเวลาปลูกอ้อยเสร็จแล้วก็ลงข้าวโพดเลยครับลงข้าวโพดเลย นะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับรายได้จากข้าวโพดถ้าเรา ปลูกแบบจริงๆจังๆนะครับ ไม่ได้ทำเล่นๆเนี่ยก็ ถือว่ารายได้เยอะนะครับรายได้เยอะ นะครับจากการขายข้าวโพดกว่าจะได้ขายอ้อยนะครับ นี่นะครับ อาจจะมืดๆกันนิดนะครับเพื่อนๆครับอาจจะมืดๆนิดเพราะว่านี้เวลาใกล้จะค่ำกันแล้วนะครับแล้วก็มืดฝนด้วยนะครับ มืดฝนด้วยก็ บรรยากาศก็ ครึมๆไปหน่อยนะครับไม่แน่ว่าจะดูกันชัดหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่นี้นะครับ ปีหน้าเดี๋ยวรออีก9 เดือน9 เดือน 10 เดือนนะครับก็ คงจะนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อ้อยขาดนะครับในบริเวณแถวนี้นะครับก็เนี่ยครับก็มีที่รองรับ นะครับที่นี่7 ไร่ ส่วนที่อื่นตอนนี้นะครับที่ผมได้รวบรวมอยู่ก็ประมาณ 30-40 ไร่แล้วนะครับ ก็ปีหน้าก็คงจะไม่ ลำบากกันเท่าไหร่นะครับในเรื่องอ้อยนะครับ
บอกพิกัดเลย
เพราะว่าขาดตลาดจริงๆนะครับในแต่ละปี นะครับสำหรับบริเวณแถวนี้นะครับก็คืออยู่ที่
ร้านอาหารเรือนคนลุง
สวนอาหารเรือนคุณลุงนะครับเรือนคุณลุง
เรือนคุณลุงติดต่อได้เลยครับ
เนี่ยครับเรือนคุณลุง ถ้าเรื่องอ้อยนะครับ ต้องการ อีก9 เดือนนะครับอีก9 เดือนถ้าต้องการอ้อยพาไปคั้นน้ำเนี่ย สามารถมาติดต่อได้เลยนะครับ ที่เรือนคุณลุงตั้งอยู่ที่ตรงไหนเอ่ย
บ้านท่าแขก
บ้านท่าแขก
หมู่ 2 ตำบลทุ่งลาน อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลานะครับ
นะครับอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะครับหรือว่า จะติดต่อผ่านมาทางผมก็ได้นะครับเพราะว่าเบอร์โทรเนี่ยจะอยู่ในจออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอีก9 เดือนนะครับ <laughs> สำหรับแปลงนี้
9 เดือนอีก
<laughs> อีก9 เดือน นะครับค่อยติดต่อมาแล้วก็ ในแปลงนี้ ก็จะมีหลากหลายพันธุ์เลยนะครับประมาณ 5-6 สายพันธุ์นะครับ สามารถมาดูมาเลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพรรณ50สายน้ำผึ้ง RK03 95127 แดงมาเล มีครบทุกสายพันธุ์แล้วครับสำหรับอ้อยคั้นน้ำ มารวมกันที่แปลงนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่า ท่อนพันธุ์มันมาจากไร่สมใจ
พันธุ์คุณภาพจากไร่สมใจครับผม
ก็เลยมีหลายสายพันธุ์ครับมาอยู่ที่นี่หมดนะครับสำหรับอ้อยคั้นน้ำ นะครับมารวมกันที่ ไร่อ้อยเรือนคุณลุงครับผม เอาละครับก็คงจะ ยาวเกินไป เดี๋ยวคนดูรำคาญ <laughs> นะครับก็ พาเพื่อนๆ มาดูนะครับใน สำหรับเพื่อนๆที่รักในการปลูกอ้อยนะครับนี่ก็คือ การปลูกอ้อยแบบล่องนะครับแบบล่องแต่เราปลูกแบบหลุม นะครับก็คือชักล่องแล้วเราก็ ขุดหลุมเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็คือเพื่อที่จะฝังต้นอ้อยลงไปนะครับ เพราะว่าไม่ขุดไม่ได้ นะครับ ฝนเมื่อก่อนร่องมันลึกนะครับเมื่อก่อนร่องมันลึกแล้วก็พอโดนฝนก็ทำให้ดินสไลด์ลง นะครับเวลาปลูกก็เลยต้อง ขุดหลุมเสริมนะครับขุดหลุมเสริมในแต่ละหลุมเนี่ยครับ เพื่อที่จะลง ต้นอ้อย เนี่ยนะครับ ก็เริ่ม นะครับก็เริ่มขึ้นสวยงามกันแล้วครับ อีกไม่กี่วันก็จะเขียวขจีไปด้วยต้นอ้อยนะครับสำหรับไร่นี้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับไว้ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
คร
อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะครับ ไร่อ้อยสมใจนะครับ ส่วนที่กำลังปลูกอยู่นี้ก็คือ ไร่อ้อยเรือนคุณลุงนะครับ
คุณลุงเหลืองคุณลุงครับผม
เรือนคุณลุง อ้าว ลากันหน่อย
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัส